สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนนะเจ้า แล้ววันนี้อ๋อมีสิ่งดีๆมาแนะนำสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาสบู่สครับดีๆสักตัวอ๋อขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยกับสบู่สครับกาแฟมะขามขมิ้นจากshizenhabuนั่นเองถามว่ายังอองติดใจเพราะช่วงก่อนนะเจ้าออกไปฝึกงานที่ต่างจังหวัดแล้วผิวคล้ำมากตอนนั้นฮับมาได้เลย แต่หลังจากที่อ๋อทดลองใช้มาประมาณ1 เดือน เห็นชัดเจนแล้วเจ้าว่าผิวของอ๋อก้อยๆกระจ่างใสขึ้นมากโอ้ยปลื้มอ่ะเดี๋ยวอ๋อจะมาฟอกให้ดูเลยเจ้าว่าอย่างอ๋อถึงติดใจเขาได้ขนาดนี้ไปดูกันเลยเจ้า และเดี๋ยวอ๋อจะมาเริ่มฟอกให้ดูก่อนเลยนะเจ้าและนี่คือก้อนสบู่ของเขานะว่ามีสองจั้นนะคือเป็นจั้นสครับกาแฟและก็จั้นขมิ้นชันนั่นเองเจ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะทุกคนอ๋อก็จะฟอกไปที่แขนอ๋อจะสาธิตให้ดูนะ อันเนี้ยคือจะเป็นจั้นสครับกาแฟบอกเลยว่ามันมีสารเคมีใดๆเลยนะคะทำมาจากกาแฟอาราบิก้าแท้100%อีกต่างหากเนี่ยทุกคนดูสิเนี่ยบอกเลยว่าอ๋อใจทั้งหน้าและก็ทั้งตัว ผิวอ๋อเลยขาวใสขนาดนี้ โอ้ยปลื้มมากนี่ทุกคนเขาก็สครับไปเลยอาจจะหมุนวนเบาๆอีกนะคะหันก็เฮ้ยเลิศอ๋อชอบ ตัวนี้หอมนะคะ กินนี่หอมกาแฟแต้ๆเลยทุกคนนี่เขาก็สครับไปเลยนะเจ้านี่ นี่ง่ายมากๆเลยนะเจ้า และที่สำคัญอ๋อจะบอกเคล็ดลับคือสครับอี้แต่ว่าอ๋อจะมาร์กทิ้งไว้เลยนะ ประมาณ 3 นาทีเจ้าจะเห็นผลชัดเจนมากกว่าที่ว่าเขาถูๆๆแล้วก็ล้างออกจะอ๋อนี่อ๋อปลื้มมากตัวนี้ ช่วยเลยนะเจ้าผิวที่ว่าบาสม่ำเสมอก็ว่ารอยคล้ำจากแสงแดดนะทุกคนผิวเขาจะขาวขึ้นมาก โอ้ยแค่ตัวเนี้ยอ๋อใจมา1 เดือนทุกคนมาได้ฉีดผิวมาได้ไปกิ่งกูตาอย่างเลย ตัวนี้ปลื้มมากนี่เขาก็ถูไปนะเจ้าเนี่ย อันนี้ออกขอเวลามากทิ้งไว้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเรามาอู้กันต่อแป๊บเดียวเจ้า และตอนนี้ออกก็ได้ล้างน้ำออกเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะเจ้าทุกคนเรามาดูผลลัพธ์กันเลยเจ้า นี่เห็นชัดเจนเลยนะเจ้าว่าข้างนี้สว่างสดใสมากกว่าเพราะว่าอ๋อได้ฟอกด้วยสบู่ก้อนนี้ทิ้งไว้ บอกเลยเจ้าว่าสบู่ก้อนนี้ปะทะมือผิดหวังแน่นอน และตอนนี้นะเจ้าโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ บอกเลยสบู่ก้อนนี้นะเจ้าราคาแค่69 บาทต่ออัน โอ้ยดีต่อใจแล้วก็ดีต่อกระเป๋าสตางค์ขนาดนี้ อย่าพลาดเจ้าแล้วจะติดใจหลงรักเหมือนอ๋อแน่นอน อย่าลืมเจ้ากับสบู่สครับกาแฟมะขามขมิ้นจากshizenhabuตัวนี้ตัวเดียวต่ออันเจ้าตีทำมืออ๋อหลงรักเขามากๆเลย วันนี้อ๋อต้องขอตัวไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า